เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชายวัยกลางคนผู้กระหายใคร่รักครับ ผลิตภัณฑ์สำคัญซึ่งมันจะช่วยยกระดับความสุขในชีวิตของคุณได้ <laughs> คือ L-arginine ครับกินแล้วมันเสริมสร้างความแข็งแรงในร่างกายเนาะการไหลเวียนเลือดไหลเวียนโลหิตรวมถึงเรื่องของความรักๆใคร่ๆเนี่ยให้มันดีขึ้นด้วย2ตัวที่กำลังมาแรงในตลาดนะครับในราคาที่จับต้องได้หมายถึงว่ากระปุกละประมาณ100กว่าๆเท่านั้นเอง L-arginine plus Zinc นะครับและอย่างอื่นด้วย2ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยครับดูจากส่วนประกอบที่เขาให้มาแล้วเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยครับตัวแรกก็คือ BAT นะครับ L-arginine ตัวนี้และอีกตัวหนึ่งก็คือ Seres นะครับ L-arginine 1,000 มิลลิกรัม plus Zinc แล้วก็ต่างๆนานาส่วนประกอบมีอะไรบ้างทั้ง2ตัวนี้นะครับทั้ง BAT แล้วก็ Seres เนี่ย L-arginine นะครับ 1,000 มิลลิกรัม zinc 75 มิลลิกรัมมีโฟลิก 0.2 มิลลิกรัมครับแล้วก็เซเลเนียมนะครับ BAT นี้ได้7มิลลิกรัมแต่ของ Seres เนี่ยให้มาถึง10มิลลิกรัมเลยครับมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เสริมสร้างความแข็งแรงในร่างกายครับเมื่อเวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยบางอย่างมันสึกมันหลอมันผลิตไม่ได้เหมือนตอนสมัยหนุ่มๆมันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยกระชุ่มกระชวยนั่นแหละครับเราก็เลยต้องมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับทำให้ร่างกายเนี่ยกลับมาปึงปังคล้ายๆเดิมแล้วกันไม่อยากพูดว่าอย่างเดิมคือ L-arginine เนี่ยมันจะเข้าไปแล้วสร้างไนตริกออกไซด์ขึ้นมาพูดง่ายๆมันจะทำให้ออกซิเจนในร่างกายเนี่ยเพิ่มมากขึ้นพอออกซิเจนในร่างกายเพิ่มมากขึ้นในการทำงานของอวัยวะต่างๆทุกอวัยวะดีขึ้นไปตามลำดับรู้สึกกระชุ่มกระชวยมากขึ้นแล้วเวลาที่เราทำกิจเนี่ยมันก็มีฤทธิ์มีเดชมากขึ้นมากไปกว่านั้นนะครับตัว BAT L-arginine เนี่ยมากไปกว่าอาร์จินีน zinc เซเลเนียมและโฟลิกแล้วเนี่ยตัวนี้นะครับยังให้วิตามิน B6 มาด้วยอีก2มิลลิกรัม ตัวนี้ไม่ได้ให้วิตามิน B6 ครับแต่ให้เป็นสารต่างๆอีกเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A L-methionine เลซิตินแมงกานีสคือมีส่วนประกอบอีกเพียบเลยครับที่เขายัดมาให้เนี่ยเต็มแน่นไปหมดครับเทียบกับอันนี้ตัว BAT เนี่ยจะให้มาประมาณนี้ครับถ้าดูตามปริมาณที่ให้มาแล้วเนี่ยนี่กินขาดเลยนะตัวนี้จากเท่าที่เห็นนะคือตัวผมเองก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่แพทย์ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าดูจากส่วนประกอบที่เขาให้มาแล้วเนี่ยมันน่าสนใจมากตัวนี้ อ่ะต่อไปนอกจากส่วนประกอบแล้วเราจะมาดูกันที่ปริมาณของแคปซูลที่เราได้รับครับว่าราคา100กว่าๆเนี่ยเราได้รับกี่แคปซูลตัวนี้ก่อนเลยครับตัว BAT เนี่ยกระปุกเนี่ยจะมีอยู่30แคปซูลวันละ1แคปซูลก็คือเดือนละกระปุก แต่ของ Seres เนี่ยครับในราคา100กว่าๆเนี่ยคุณจะได้ถึง45แคปซูลเลยครับคุณกินได้เดือนครึ่งอะครับสำหรับตัวนี้นะต่อไปครับเราจะมาเปรียบเทียบในเรื่องของราคากันตัวนี้คร่าวๆนะครับเท่าที่เห็นมาของตัว BAT เนี่ยเขาจะมีขายอยู่ประมาณ2ร้านค้าในแอปส้มราคาคร่าวๆเนี่ยจะวนๆอยู่ประมาณ140ถึงประมาณเหยียบๆ200บาทถ้าเห็นถูกกว่านี้คือคุณรีบคว้าเลยนะ และร้านนี้นะครับ คือตอนนี้เขาขายอยู่หลายร้านค้าเหมือนกัน อยู่ประมาณ100 120ไปจนถึง140ครับ จังหวะดีๆนะครับ เหมือนจะเคยเห็นราคาที่ดีกว่านี้ด้วยซ้ำไป ถ้าเป็นผมเห็น100 บาทเนี่ยผมรีบจัดเลยตัวนี้ ส่วนเรตติ้งของทั้งสองอันเนี่ยไม่ใช่แบบมาย้อมแมวขายทำเป็นแบบว่าให้ส่วนผสมเยอะแต่ว่าคุณภาพไม่ดีหรือเปล่าเข้าไปเช็คเรตติ้งดูนะครับของทั้งสองผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยผมถือว่ามันเป็นที่น่าพอใจมาก 4.9 4.9 อันเนี้ยมี 4.9 4.9 4.8 บ้างมานิดนึงถือว่าดีมากของทั้งสองผลิตภัณฑ์นี้ครับ ซึ่งคุณพึงใจในกระปุกไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดเอาไว้ให้ครับ ใครมีคำถามอะไรก็เม้นบอกกันได้ครับผม อยากให้ผมเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์อะไรก็บอกกันมาครับ ถ้าจัดหามาได้ก็จะลองมาเปรียบเทียบดู ดูดิว่าร้านไหนมันดูคุ้มค่ามากที่สุดครับผม